แมวนี่มันอ้อนนะ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ วันนี้เป็นวันที่สาม ของการที่อยู่เซี่ยงไฮ้นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ซ่างเหลาเมื่อคืนนี้เรามาเที่ยวกันที่หุบเขาเทวดาหรือ wangxiangu นะคะ วันนี้เราก็เลยเดินทางกลับ นะคะ ทางโรงแรมก็มีบริการเรียก รถ เอ่อเหมือนรถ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 แท็กซี่อะค่ะ เป็นรถส่วนตัวตรงนี้มาส่งให้ที่สถานีรถไฟฟ้าสร้างสร้างเหลา นะคะ โดยคิดอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบหยวน ถือว่าถูก เพราะตอนที่เรามาเราเรียกตีตี้อยู่ที่ร้อย ร้อยหกสิบหยวน นะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่สถานีสร้างเหลาเพื่อจะเดินทางต่อไปยัง Hangzhou เพื่อยังวันนี้จะไปเที่ยวหนึ่งวันกับที่ Hangzhou นะคะ ระหว่างการเดินทาง
请慢一点。
นี่ นะคะ หมู่บ้าน เขาเทวดาที่เมื่อคืนเรามาเที่ยวกัน
เห็นไหม
เห็นเห็น
ข้าง
นะคะบ๊ายบาย สวยมากเลย เที่ยวได้ทั้งวันเลยนะคะ
三百米后，在红绿灯
กำลังเดินทางไปสถานีรถไฟกันค่ะ เราลงจาก รถจากโรงแรมที่มาส่งเรานะคะ ก็มาถึงสถานี สร้างเหลาเพื่อว่าเราจะเดินทางต่อไปที่ Hangzhou นะคะ เราจะเดินทางอีกทีตอนเที่ยง ห้านาทีนะคะ ตอนนี้ถึงสถานีรถไฟความเร็วสูงที่สร้างเหลาแล้ว ก็เดี๋ยวเราเดินทางต่อ นะคะ ตอนนี้ก็อาจจะพักทานข้าวก่อน โจนะคะ เราก็มาดูเรามาทางแพลตฟอร์มที่สาม มาช่องที่สามในการเช็คอินนะคะ เราก็ดู เราก็ดูตรงนี้ได้เลยว่าแพลตฟอร์มของสถานี ของเราเนี่ยเป็นอะไร เราเป็นแพลตฟอร์มที่ห้าก็เท่ากับชานชาลาที่ห้า นะคะ เราจะเดินทางไปเอ่อ Hangzhou ก็คือเราจะไป จี หนึ่งสามห้าศูนย์ เดินทางอ่าเที่ยง เที่ยงกับแปดนาทีจะเป็นชานชาลาที่ห้าหรือแพลตฟอร์มที่ห้านะคะ อันนี้เรียกแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะเดินลงไปพร้อมกัน คิวได้เลย แล้วก็ทางนั้นก็จะเปิด ให้เราเข้าได้ค่ะ สำหรับการเดินทางท่องเที่ยวรถไฟฟ้าความเร็วสูงของที่จีนเนี่ยถือว่าก็ไม่ได้เดินทางยุ่งยาก ค่อนข้างจะสะดวกและง่ายใช่ไหม ง่ายเนาะถ้าเรารู้
สะดวกสะดวก
ใช่ค่ะ ของกินก็มีบนรถไฟด้วย แต่อาจจะไม่เยอะ แต่ถ้าใครหิวในระหว่างทางก็สามารถจะซื้อกินแถวๆก่อนขึ้นรถไฟได้ค่ะ ถ้ายังไงก็ลองเที่ยวดูนะคะ ถ้ารถไฟไม่แพงมากถูก แล้วก็ดีกว่าขับรถ เที่ยวเอง เพราะว่าประหยัดเวลา
โอนโอนค่าหวยก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
<laughs> มีโอนค่าหวยด้วยค่ะ
这护照是谁刷？你刷的吗？啊，你可以。
นั่งแล้วนะคะ เป็นไงคะ มาตรงเวลาเป๊ะ ตรงเวลาเป๊ะเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่ Hangzhou กันนะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ Hangzhou จ้า Hangzhou East Station เรียบร้อยแล้วค่ะ ลงจากรถไฟมาเรียบร้อย เราก็จะเดินทางลงข้างล่าง ลงข้างล่างเพื่อจะไป หาล็อกเกอร์ฝากกระเป๋า เพราะว่ากระเป๋าเราใบใหญ่ เราจะเดินเที่ยวใน Hangzhou ถึงมืดเลย จะให้ลากไปสงสัยจะยากอยู่ กระเป๋าเราใบใหญ่มาก ก็เลยต้องหาล็อกเกอร์ เดี๋ยวเราไปตามหาล็อกเกอร์กันนะคะ พอเราเดินลงบันไดเลื่อนมานะคะ เราก็เอาพาสปอร์ต เพื่อออกทาง exit เพื่อออกไปข้างนอกนะคะ ใช้พาสปอร์ตเราสแกนได้เลยค่ะ เจ้าหน้าที่บอกว่าที่เก็บกระเป๋าจะอยู่ ขวามือถัดไปของแมคโดนัลล์ จะมีตู้ฝากกระเป๋าเป็นล็อกเกอร์ ฉะนั้นคนที่แบบว่ามาเที่ยวแบบอยากจะเที่ยว Hangzhou แค่วันเดียว มาซึ่งมาจากสถานีอื่นอย่างเงี้ยสามารถมา drop กระเป๋า ไว้ที่นี่ก่อนแล้วไปเที่ยวเสร็จค่อยมาเอาก็ได้นะคะ ร้านอาหาร อ๋อ จะเป็นล็อกเกอร์ฝากกระเป๋า อย่างนี้ แต่ว่าไม่ได้เป็นหยอดเหรียญน่าจะเป็นคนเฝ้าให้แล้วเราจ่ายตังค์กับเขาเอง ขอเงินสดหน่อยค่ะ ฝากได้แต่ไปเก็บข้างในแล้วก็มีตู้จะเป็นพนักงานดูแลให้นะจ๊ะ
สิบสองชั่วโมงอ๋อ
ฝากได้สิบสองชั่วโมง
สิบสองชั่วโมง
แล้วมารับที่นี่
เออ จ่ายตังค์ยัง
แต่แล้วกำลังเขียนอยู่ จะต้องมีมารับที่นี่ ก็ดีนะคะ สะดวกสบาย ฝากกระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ฉะนั้น เรียนเที่ยวได้ตามอัธยาศัย สิบสอง ชั่วโมง แล้วก็มาเอากระเป๋าที่นี่ได้เลย ดีค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องหอบอะไรไป ถ้าสมมติสัมภาระเยอะหรือยังไงเนี่ยก็เอามาฝากไว้ที่นี่ได้ เมื่อกี้กระเป๋าใหญ่เขาคิดอยู่ที่ ยี่สิบ หยวน ต่อ สิบสอง ชั่วโมง ประมาณ สองร้อย บาท
อืม
ใช่ ก็ถือว่าไม่แพงค่ะ ร้อยหนึ่ง ร้อยยี่สิบหยวนร้อยหนึ่งค่ะ <laughs> คำนวณผิด นะคะ ถ้าไงเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อเที่ยวในเมือง Hangzhou ที่แรกที่เราจะไปคือ ทะเลสาบซีหูใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะนั่งตีตี้ไปก็คือจะเรียกรถแท็กซี่พาเที่ยวในเมืองค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ทะเลสาบซีหู สรุปเปลี่ยนใจเป็นรถไฟฟ้านะคะ นั่งลายสิบเก้าจากสถานี Hangzhou East station เพื่อไปเที่ยวทะเลสาบซีหู นะคะ ก็คือนั่งสายสิบเก้าไปสองสถานี นะคะ ดูตามนี้ได้เลย ไปลง West Lake Central Square แล้วก็ต่อสายสีแดงลายหนึ่งอีกสองสถานีนะคะ เพื่อไปลงเฝิงจี้โรด เพื่อเราจะไปเดินเล่นที่สถาทะเลสาบซีหูกันค่ะ เอ่อ ก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะคะ คิดว่าน่าจะไม่ยากค่ะ ลองดูค่ะ เดินทางที่รถไฟฟ้า Hangzhou ก็จะเหมือนเซี่ยงไฮ้ค่ะ เหมือนกันเลยใช้ Alipay ได้เลยค่ะ
เรียบร้อยยังวะ
Use now โอเค เรียบร้อย ใช้ได้แล้วจ้า Hangzhou Metro นะ เราใช้ได้ทั้งรถบัสทั้งรถไฟฟ้าได้เลยค่ะ โอเค ลงสถานีไปข้างล่างนะคะ เพื่อนว่าจะไปตีตี้ แต่ว่าเราต้องหาทางออกเพื่อไปรอรถตีตี้ ถ้าเราออกจากลายสิบเก้าเพื่อจะไปต่อลายหนึ่ง สีแดงนะคะ เพื่อจะไปสถานีถัดไปค่ะ อันนี้จะเป็นสถานีเวสต์เลคแคปมีมาเลี้ยวขวานะคะ จะเป็นตู้ป๊อปมา เล่นแล้วก็ตรงไปทางนี้ จะเป็น ทางเดินไปทางทะเลสาบซีหู แวะกินกลางทางในสถานีก่อนนะคะ
มันคืออะไรวะเต้าหู้อ่ะ
อันนี้ไส้กรอก หมูอันนี้น่าจะเป็นหมูยอ ส่วนอันนี้เป็นไก่ ตอนแรกนึกว่าของปลอมจริงๆไม่ใช่ ของจริงทั้งหมดเลยแล้วเดี๋ยวเขาทอด
แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นเต้าหู้ถั่วเหม็น
เออใช่
ฉันอยากลองมาของเหม็น
ไม่เอาอ่ะ <laughs> อันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ แต่อันนี้เป็นเนื้อเตอร์กี้ น่าจะเป็นไก่งวง ถึงแล้วค่ะ สวนสาธารณะที่อยู่ติดกับทะเลสาบซีหู เดินจากสถานีรถไฟ มาเดินทะลุค่อนข้างไกลเหมือนกันค่ะ ประมาณแปดร้อยเมตร เห็นแล้วทะเลสาบ ซีหู เราเดินเลี้ยวมาอีกซ้ายก็จะเจอร้านนั่งกินของกินเยอะช่ำๆ ขนมอะไรอ่ะ เป็นของกิน คนนั่งเยอะมาก วันนี้วันพฤหัสแต่ว่า คนเยอะเหมือนเสาร์อาทิตย์เลยค่ะ หรืออาจจะเสาร์อาทิตย์คนเยอะกว่านี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ นั่นเป็นทันธรรมดา โหวิวสวย ไอศกรีม ชาหลงจิ่ง
อร่อยปะ อร่อยปะ
อยู่ไหนอะ
อร่อย
หอมไหมหอมชาไหม
อันเขียวอร่อยกว่า
จริงเหรอ
อันนี้กลิ่นชามหลงจิ่งกลิ่นชาไม่ค่อยออก
สีเขียว
มันแค่นวล
อืมเขียวอร่อย <laughs> เราออกจากทะเลสาบซีหูแล้วนะคะกำลังจะ เดินทางไปเลยเฟิงเจดีย์นางพญางูขาวโดยระบบแท็กซี่เพราะว่าเรียกตีตี้เราไม่ขึ้น ก็เลยลองโบกแท็กซี่ดูว่า ไปเท่าไหร่แต่ห่างจากนี้ไม่น่าจะเกินสามนาทีสี่นาทีน่าจะถึง ถ้าดูใน Google Map อันนี้กำลังจะนั่งแท็กซี่ไปแต่แบบกดมิเตอร์ เดี๋ยวไปเจอกันที่ Leifeng ค่ะ ถึงแล้วค่ะแต่ว่ารถยังไม่ถึง
รถติดรถติดแป๊บนึง
เห็นจีดี รถติดมาก แท็กซี่ติดมาก
ยี่สิบสองหยวนไปแล้ว
แต่ชอบเขานะต้นไม้เยอะมากเลยอะ
สองห้าสิบ เป็นพันเลยวะ
ต้นไม้เยอะมาก
ร้อยกว่าบาท
เออร้อย โอ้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 
<laughs> อันนี้กดมิเตอร์ยี่สิบสองหยวน
สมองสับสน เราจะเดินลงมาตรงนี้ไหวไหมเนี่ย
โอ้โห นี่ดูดิดงต้นไม้ยังสวยเลยอะ รถติดแบบ ดูต้นไม้เขียวชอุ่ม
เดี๋ยวลองถามเขาดูไหม
กดลงรถมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่ารถติดเขาเลยบอกให้ลงตรงนี้ แล้วก็เดินเข้าไปข้างใน เจดีย์อยู่ข้างหลัง ถึงแล้วเจดีย์ Leifeng นี่
给你包车包导游包来回的，这个坐一下吗？到林这个地下皇宫去看看，
สวย
雷锋那晚一点看东方秀，
อันนี้เราไม่รู้เขาพูดอะไรนะคะ
我们看好玩好会送回来。
แต่เขาเดินมาตามขนาบเรา ไม่รู้เขาจะขายอะไรเราก็เลยไม่แน่ใจ สวยมาก ถึงแล้วเจดีย์ Leifeng ก่อนเข้าเราจะมาซื้อ ticket ตรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อจะเข้าไปในเจดีย์ ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ คนละสี่สิบหยวน จ่ายเงินสดได้ สแกนได้จ้า ขึ้นมาถึงแล้วค่ะ เจดีย์นางพญางูขาว สวย อันนี้เป็นที่เที่ยวระดับ ห้า เอ อยู่นะคะ มีบันไดเลื่อน มีอะไรให้เราขึ้นเรียบร้อย อันนี้น่าจะเป็นซากเก่าที่เขามีอยู่ ซากเก่าเดิมๆที่เขาเป็นของเดิมแล้วก็สร้างของใหม่มาค่อม ทับไว้อีกที
เอาอย่าช้า
อันนี้นะคะ ชั้นล่างจะต้องมีลิฟต์ขึ้นกับบันไดขึ้นไปบนยอดนู้น นี่ลิฟต์คนคิวเข้าเยอะมาก
จะถึงตลาดกี่โมง
เดี๋ยวเราขึ้นบันได ลองขึ้นบันไดไปถ่ายวิวข้างบนให้ดูนะคะ ว่าวิวข้างบนสวยไหม
เอากี่ชั้นหน่อย
ไป
จะขึ้นกี่ชั้น
ไปขึ้นบันได คือลิฟต์คนเยอะ เราเลยเลือกขึ้นบันไดแทน วิวข้างบนนะคะ แต่ยังไม่สุด เดินขึ้นมาชั้นบนสุด ของเจดีย์นางพญางูขาวข้างบนเป็นทองคำ สวยมาก เดี๋ยวเราไปดูวิวข้างนอกกันชั้นบนสุด นี่จะเป็นวิวข้างบนสุดที่เจดีย์งูขาว
靠在那儿，这是风铃。
อันนี้จะเป็นมุมที่อยู่ข้างบนสุดเลยนะคะ ก็จะเห็นทะเลสาบซีหู สวยงามมาก ถ้ามีโอกาสแวะขึ้นมาดูได้นะคะ เป็นวิวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะสวย ลองแวะมาเที่ยวดูได้นะคะ ฮัลโหล ตอนนี้เรากำลังเพิ่งลงจากแท็กซี่มิเตอร์นะคะ กำลังจะเดินทางไปเหอเฟิง เหอเฟิง street
โอโอสตรีท
เป็น Old Street นะคะ
มาที่ถนนเหอเฟิง
ใช่ เขาเรียกเหอเฟิง Old Street ก็จะมีของขาย ของกิน ของ ของเดินเล่นน่าจะใช่อยู่ใกล้มีสถานีรถไฟอยู่ตรงนี้ด้วย ก็จะเป็นทางเดินเข้า แต่ไม่รู้เดินไกลไหมแท็กซี่บอกว่าให้เดินต่อจากตรงนี้ได้เลย แท็กซี่ก็อัธยาศัยดีมากจะพาไปกินเอ่อร้านอาหารที่อร่อยเขาบอกว่า อร่อยอร่อยกว่าที่นี่นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่าอืมไม่เป็นไร เดี๋ยวเราขอมาเดินเล่นดูก่อนอะไรอย่างเงี้ย Hangzhou ก็จะเป็นเมืองที่ต้นไม้ต้นใหญ่มากนะคะ เห็นแล้วแบบอืมเขารักษาต้นไม้ได้ใหญ่จริงๆ สวยจัดสวนได้สวยด้วย นะคะดูธรรมชาติมาก ถ้ามีโอกาสก็ ลองมาเที่ยวดูนะคะ นี่ร้านไอติม เขาเป็นเหมือนฟู้ดทรัคบ้านเรานะเจ๊นะ
เออ
แต่ว่าเขาตัดจัดดูสวยกว่า
ดูดี
อืม ดูดีดูแบบ
ตู้เหมือนกันไปเลย
น่าเข้า
โอ้โห อันนี้
นี่สวยจังเลยอะดูสิ <laughs> อันนี้คือเราต้องมีบ้างนะ
ไฮ นะไฮนะ อันนี้ดู อันนี้ดูไฮ
โอ้โห
มาก โอ้โห
ดูเป็น
ไอโซโบใหญ่ คืออันไหนก็น่ารักอ่ะ
สวยจริง โอ้ขายไอติมนะคะเนี่ย น่ารักจังเลยไอติม โอ้ไอติมหลากหลายรสน่าจะตักใส่โคน โอ้สวยค่ะ มันสวยมาก อืมน่ารักมาก โอ้ สวยค่ะ ทำดี แล้วค่ะ ถนนคนเดิน Leifeng เจ๋ยเฟิง อะไรเฟิงเฟิงนะ <laughs> น่ารักจังเลยมาแล้วต้องถ่าย หมู่บ้านโบราณ ถนนโบราณ เพื่อหลบ อ๋อมีร้านลูก ผลไม้ร้านเสื้อผ้า โอ้เดินเยอะมากเลยค่ะ และร้านแรกเลยค่ะเนื้อไม้หนึ่งไก่ไม้หนึ่งปลาหมึกไม้หนึ่งกำลังทำอยู่ มาแล้ว ไม่รู้เขาไปจุ่มอะไรมาใต้ๆเราก็ไม่เห็นเหมือนกัน เออ กระเด็น ไม้ละเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะ มัดละสิบห้าหยวน อ่ะลองชิมดูค่ะเผื่ออร่อย โอเค ไหนอะไรวิญญาณโอ้ยกินทีเดียวสามไม้
ไก่สุกอ่ะไก่ ไก่สุกอ่ะ
ไก่ สุก
ไก่กัน
ไม่สุกให้เขาทำให้ใหม่ไหม เป็นไงมั่งสามไม้เลยเหรอ อ่ะ โอเค เดินเข้ามาในตลาดนะคะ มันเหมือนเป็นฟู้ดคอร์ทของที่นี่ ข้าวอบกุนเชียง หืมทำไมได้กลิ่นเต้าหู้เหม็นละเจ๊
นั่นน่ะมีเต้าหู้อยู่
面包、小笼包、东坡肉、还是素卷。
นี่ป่ะเต้าหู้เหม็นปะเนี่ย
来个问你，铁板豆腐，小辣小辣，来不来的？
เฮ้ยร้านนี้กุ้งแกะแล้วด้วยนะ อืมของกินเยอะมากเลย ผัดจิ้งหรีดไข่แมงดาด้วย กินเยอะมาก เลือกกินไม่ถูก เราก็แวะมากินข้าวร้านนี้นะ
สั่งก่อนสั่งก่อน
เดี๋ยวเราสั่ง อ่ะเจ๊ น่ากินทุกอย่างเลยหิวหรือเปล่า
ใกล้เคียงใกล้เคียงกับไอ้ที่ผ่านๆมาแหละแต่ว่า
ใช่
มันเป็น à la carte เลยดูดีหน่อย
เนอะเอ๊ะอีกฝั่งคืออะไรโอ้มีสองฝั่ง
เป็ดด้วยเป็ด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 เหมือนข้างหน้าน่ากินดิ
เอ๊ะเป็ดก็น่ากิน
ไก่ได้ไหม
นี่เจ๊นี่ไหมเต้าหู้นี่ไหม เต้าหู้อีกแล้ว
เอาเต้าหู้เขาอร่อยนะ
ไหม เต้าหู้เสฉวนเหรอ เดี๋ยวเราสั่งอาหารก่อนนะจ้าเมนูแรกมาแล้ว
มันมีกลิ่นแบบ
กลิ่น
ยาจีนหน่อยๆไหม
เป็ด
กลิ่นดองดอง
อืม
เป็ดดำแห่ง Hangzhou เป็นไงคะ เป็ดดำ
แห้งๆหน่อย
อย่างที่สองหมูผัดพริก
นี่
อืม
ทอดพริกก่อน
อืม
อืม ผ่านไหมคะ
เพราะว่า
ของเรา
อืม
ในเต้าหู้ เมนูเรานู้นหมดแล้วถ่ายไม่ทัน โอเคงั้นเดี๋ยวเรากินกันก่อนนะคะ
ใช่ไหม
มื้อนี้ค่าเสียหายทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าหยวนจ้า
ยับเยินยับเยิน
อร่อยแล้วก็ถูกประหยัดด้วย เดี๋ยวเรา กำลังจะเดินทางกลับจาก Hangzhou เพื่อไป เซี่ยงไฮ้แล้วค่ะ ก็นั่งรถไฟความเร็วสูงกลับจาก Hangzhou เพื่อไป เพื่อไปเซี่ยงไฮ้ไปเอาไปเอากระเป๋า
เดินย้อนเข้าซอยเดิม
เดินทางเราก็กลับโรงแรมพักที่พักที่เดิมนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเที่ยวในเมืองเซี่ยงไฮ้ กัน วันนี้ก็ อิ่มแล้วก็ได้เดินเที่ยว เก็บในเมือง Hangzhou ได้บางส่วนไม่ได้มากเพราะว่าเวลาน้อย ก็ ถือว่าเป็นเมืองที่น่าอยู่มากน่าน่าอยู่เมืองนึงเพราะว่าต้นมงต้นไม้ต้นใหญ่มาก นะคะก็
ตอนนี้เราได้ไหมจ๊ะ
พรุ่งนี้ เราค่อยไปเที่ยวกันใหม่
เดาว่าไม่ได้
<laughs> นะคะ งั้นเราไปแล้ว บ๊ายบาย